ที่จะเป็นปัจจัยแก่ปฏิสนธิไม่ปรากฏในเวลาใกล้จะตายเพราะไม่มีตัณหามันหน่วงไว้ให้ คือตัณหาไม่ทำใจให้น้อมไปในอารมณ์แบบนี้แล้ว นะครับ ปรากฏว่าท่านที่เป็นพระอรหันต์นะจะไม่น้อมไปในอารมณ์จิตของท่านนะนะใกล้ตายนะครับจะไม่ไม่น้อมไป หาอารมณ์ที่นับว่าเป็นกรรมกรรมนิมิตคตินิมิตจะน้อมไปหาอารมณ์คือนามรูปที่เป็นไปกับไตรลักษณ์ ซึ่งอารมณ์อย่างนี้ไม่เป็นปัจจัยแก่ปฏิสนธิ นี่คือบทบาทของกิเลส นะที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับกรรมในฐานะผู้ กระทำผลร่วมกัน และก็สัมพันธ์กับ ปฏิสนธิใน ฐานะว่าเป็นผู้เสนออารมณ์ให้ปฏิสนธิ นะครับ <coughs> นะ และกรรมอะไรที่ทำปฏิสนธิให้เกิดขึ้นในภพอื่นที่จะมาปรากฏเป็นอารมณ์ตอนใกล้ตาย คือกรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลที่ทำวิบากปฏิสนธิให้เกิดขึ้นให้ตั้งขึ้นในภพอื่นคือในภพถัดไป อันเป็นอุปปัชชเวทนียกรรมซึ่งทำไว้ในภพปัจจุบัน นะนี่ก็ได้นะครับหรือเป็นอปาราปาระเวทนียกรรมซึ่งทำมาแล้วครั้งไหนนี่ไม่รู้แต่ครั้งในอดีตนะครับซึ่งได้ทำไว้ในภพก่อนๆนะและก็เกิดมาบันดาล นะอารมณ์สามอย่างนะครับ เออเกิดมามาปรากฏเป็นอารมณ์ ในสมัยใกล้ตาย น่าแปลกนะว่าเราทำไปในชาติก่อนก็ยังมาปรากฏเป็นอารมณ์ตอนใกล้ตายได้ตั้งทั้งที่เราลืมไปตั้งนานแล้ว นะเออถ้าหากว่าเป็นกรรมในภพปัจจุบันนี้นะครับทำไว้นะ <coughs> นะ มัน ค่อนข้างจะลืมยากนะครับภพเดียวกันติดพันกันมาในจิตสันดานเกิดมาเป็นอารมณ์ตอนใกล้ตาย นะ มันก็ไม่น่าอัศจรรย์อะไรนัก แต่ปรากฏว่าทำไว้ตั้งแต่ครั้งไหนไม่รู้ในชาติก่อนๆยังมาปรากฏเป็นอารมณ์ตอนใกล้ตายได้ นะครับ นะคำว่าปรากฏมาเป็นปรากฏเป็นอารมณ์ตอนใกล้ตายนี้ นะ คือ สัตว์ผู้นั้นมีสติระลึกได้ใช่ไหม เกิดระลึกถึงกรรมที่ตัวเองทำไว้ในภพก่อน นะได้ โอ้เราทำกรรมนั้นมากำลังนึกอยู่นั่นเดียวตาย นะก็เรียกว่ามีกรรมเป็นอารมณ์ ใช่หรือเปล่า มาไม่ใช่ ถ้าใช่ก็กลายเป็นคนใกล้จะตายได้บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ นะครับ นะนี่คือความเหี้ยมโหดของกรรม นะครับ มัน มันเป็นเหตุให้ เราทำไปแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าทำความคุ้นเคยกับในอารมณ์อันนี้เอาไว้แล้ว นะ มโนทวาราวจนะจิตนะครับ ตอนใกล้ตายจะเกิดขึ้นปรารภอารมณ์อะไรก็ได้ที่เราผ่านมาแล้วเป็นอิสระ นะ จะว่าเป็นอิสระไม่ได้สิ ไม่เป็นอิสระ นะเปะปะไปตามปัจจัยนั่นแหละขึ้นอยู่กับอิทธิพลของปัจจัยเกิดไปปรารภเอากรรม ที่ทำไว้ครั้งไหนแล้วก็ไม่รู้ก็ได้นะครับทำเล่นไป นะแต่ถ้าหากว่าเป็นบุพเพนิวาสานุสติญาณนะครับ ความระลึกของท่านบนนี้เป็นไปตามกำลังของสติไม่ใช่เปะปะอย่างนั้น นะคือว่าเจาะจงจะนึกถึงอะไรก็นึกถึงได้ นะแต่ว่านี่ไม่ใช่เจาะจงจะนึกถึง ถ้าเจาะจงจะนึกถึงก็เลย ก็ทำไมไม่ระลึกแต่กรรมดีล่ะ อันนี้กรรมชั่วก็ยังมาปรากฏได้เลยตอนใกล้จะ ตายนะครับ นะ แสดงมโนทวาราวจนะเต้านั้นซึ่งเป็นอเหตุกจิตไม่มีโสภณเจตสิกเข้าประกอบ สักอย่างนะโดยเฉพาะที่ปรารถนาอย่างยิ่งคือสติไม่มีเลย นะครับ ก็ได้แต่ปรารภไปนะครับ ตามความเป็นสิ่งที่เคยผ่านมาเท่านั้นเอง นะ อารมณ์ที่เราเคยผ่านมาเคยทำความคุ้นเคยไว้ในจิตของเรานะครับ ถ้าหากว่าเอามาเก็บไว้ในห้องได้นะครับเป็นวัตถุเป็นก้อนเป็นแท่ง นะ บ้านช่องใหญ่โตสักแค่เท่าไหร่ก็ไม่อาจจะเพียงพอที่จะบรรจุได้ จักรวาลทั้งจักรวาลจะโดยซ้ำไม่อาจจะเพียงพอได้เพราะอะไรเพราะว่าสังสารวัฏของเรามันยาวนานเสียนักหนา นะครับ กระดูกของเราที่ตายแล้วทับถมกันถ้าเอามารวมกันได้เนี่ย ท่านบอกว่าภูเขาสิเนรุหรือภูเขาพระสุเมรุในภาษาไทยยังใหญ่โต นะ ไม่ถึงครึ่งว่างั้นนะครับ นะ เพราะฉะนั้นกรรมที่ทำไว้นานแล้วก็มาปรากฏในเวลาใกล้จะตายได้ ก็คำพูดของพระอนุรุทธาจารย์นี้ส่องความให้เข้าใจอย่างนี้ว่า กรรมอารมณ์ที่ปรากฏตอนใกล้ตายนั้นได้แก่กรรมที่จะให้ปฏิสนธิในภพถัดไป นะ เท่านั้นไม่ใช่กรรมนอกนี้ นะกรรมที่ปรากฏก็เฉพาะ กรรมที่ให้ปฏิสนธิในภพถัดไป นะครับเป็นกรรมที่ทำมาแล้วครั้งไหนๆนานๆแล้วก็ได้หรือก็ทำไว้ในชาตินี้ นะก็ได้นะครับ ไม่ใช่กรรมนอกนี้ส่วนในอรรถกถาอื่นมิได้ระบุชัดเจนอย่างนี้กับกล่าว โดยไม่มีการกำหนดแน่นอนอย่างนี้ว่า สำหรับสัตว์ผู้เข้าจะเข้าถึงสุคติกุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่ได้ทำไว้ย่อมปรากฏแก่เขาในเวลาใกล้ตาย นะ ถ้าพูดว่ากุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง นะอย่างนี้ก็หมายความว่า ไม่จำเป็นว่ากรรมนั้นจะต้องให้ปฏิสนธิก็ได้ นะเราไปนึกถึงกรรมอย่างอื่นที่มันคอยให้ผลเฉพาะในประวัติการไม่ได้ให้ปฏิสนธิการด้วยก็ได้ นะครับ นี่ทีนี้คนนี้กำลังเข้าถึงสุคตินะเอาละกุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งจะมาปรากฏ แต่ถ้าหากว่าจะเข้าถึงทุคติ นะคือเกิดเป็นสัตว์ในอบายอกุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะมาปรากฏ นี่อรรถกถาอื่นว่าไว้นะไม่ระบุเจาะจงแน่นอนอย่างนี้นะครับ คำว่ากรรมนิมิตคืออารมณ์มีรูปเป็นต้นถ้าหากว่ากรรมไม่ปรากฏนะครับ นะถ้ายกตัวอย่างนะครับในชาติปัจจุบันนี้นะครับเคยทำกรรมเอาไว้ ใส่บาตรนะครับ นะครับ วันหนึ่ง จะเป็นวันเกิดก็ตามนะ อ่าเป็นวันอะไรก็ตามที่ครึ้มขึ้นมา เตรียมปัจจัยไทยธรรมจะถวาย พระ จะใส่บาตร นะบังเอิญว่าได้พระดีว่าในสายตาของตนก็เกิดปีติโสมนัสประทับใจ นะครับในเวลาตายนะอันนี้ กรรมที่ประทับใจจะมีโอกาสก่อนนะ นะครับ ก็จะมาปรากฏคือกำลังนึกถึงการกระทำของตนอยู่นั่นเอง นะครับ คำว่านึกมีกรรมเป็นอารมณ์นะไม่ใช่ครับอาการกิอาการกิริยาที่กำลังใส่บาตรนะเห็นภาพของตัวเองกำลังใส่บาตรนะไม่ใช่ นะคือความรู้สึกอย่างนั้นมันมาอีก นะครับ ความรู้สึก เหมือนอย่างที่เกิดขึ้นในคราวใส่บาตร นะ เหตุการณ์เกี่ยวกับการใส่บาตรเป็นเพียงอุปกรณ์แวดล้อมแต่ว่าไอ้ความรู้สึกอย่างนั้นมันมา อีกนะครับ เช่นเดียวกับคนที่รักกันแล้วก็จากกันไปนานแล้วก็มาเจอนะเคยรู้ ไอ้ความรู้สึกอย่างนี้มันหายไปนานแล้วเพราะจากกันนะพอมาเจอไอ้ความรู้สึกอย่างนั้นมันเกิดอีกนี่ฉันใดฉันนั้น นะครับนั่นแหละเขาเรียกว่ากรรมนะเพราะเป็นไป เกี่ยวกับการกระทำ นะ กำลังบันเทิงอยู่นั่นเดียวก็ตาย นะครับ เรียกว่ามีกรรมเป็นอารมณ์ นะปฏิสนธิก็ถือเอากรรมที่ ปรารภไว้ตอนใกล้จะตายนั่นแหละเป็นอารมณ์ตั้งขึ้นในภพอื่น นะ ควรจะตั้งขึ้นในสุคติหรือทุคติ ถ้าเกี่ยวกับความรู้สึก ที่นับว่าเป็นบุญ นะมาปรากฏตอนใกล้ตาย ไปเกิดใหม่ควรจะเกิดในสุคติหรือทุคติ สุคติแม้ตอบสำคัญ เพราะว่ากรรมนั้นมันเป็นกุศลกรรม นะครับ แต่ถ้าหากว่าไปเกิดไปนึกถึงการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์อะไรสมัยนั้นสมัยนี้ที่ทำไว้ คราวนี้ไม่ไปแต่แล้ว สุคติทุคตินะครับ ไอ้สุคติไม่ได้ไปแต่แล้วต้องไปทุคติละนะ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ใช่กรรมก็ต้องเป็นกรรมนิมิต นะ คำของพระอนุรุทธาจารย์ท่านพูดว่า กรรมนิมิตคืออารมณ์มีรูปเป็นต้นนะ แต่แสดงว่ารูปก็ได้เสียงก็ได้กลิ่นก็ได้รสก็ได้ นะครับโผฏฐัพพะก็ได้ธรรมก็ได้ นะ เป็นกรรมนิมิตได้ทั้งนั้น นะครับ กรรมอารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์ประเภทไหนในบรรดา หกประเภท กรรม เป็นรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือว่าธรรม ธรรมารมณ์ นะ แทนที่ทวนปริเฉทต้นกันซะหน่อยนะทำไมถึงว่าเป็นธรรมารมณ์ นะ เพราะพ้นวิสัยของอินทรีย์ห้าข้างต้นตาหูจมูกลิ้นกาย นะฮะได้แต่ใจปรารภ เอาได้อย่างเดียว นะครับไม่มีการมากระทบประสาทตาไม่มีการมากระทบประสาทหูเป็นต้น พูดรวมว่าพ้นวิสัยของอินทรีย์ห้า นะครับ ใจเท่านั้นที่จะรู้ได้เขาเลยเรียกว่าธรรมารมณ์ นะครับ ทีนี้รูปารมณ์นะใจรู้ได้ไหม ใจก็รู้ได้เหมือนกันแต่ไม่เรียกว่าธรรมารมณ์เพราะ อ่าเพราะมันเป็นวิสัยของจักขุนสี่ คือมากระทบประสาทตา นะครับจึงไม่เรียกว่าธรรมารมณ์แม้ใจรู้ได้ก็ไม่เรียกธรรมารมณ์ เฉพาะอารมณ์บางพวกเท่านั้นพ้นวิสัยของอินทรีย์ห้า นะครับ นะอาศัยลำพังใจอย่างเดียว นะรู้ได้ก็เลยเรียกว่าธรรมารมณ์นะครับ เวลานี้ท่านนั่งอยู่นะท่านรู้ไหมว่าท่านนั่ง อาการนั่งรับรู้ได้ไหม ได้แล้วเอาตาไปดูถึงรู้ อ่าเอาหูไปฟังแล้วเอาจมูกไปดมนะ นั่นแหละนะครับพ้นวิสัยของอินทรีย์ห้าทีนี้น่าตลก ที่เศร้าสอนกำหนดรูปอิริยาบถสี่นั่งเดินยืนนอนใช้คำว่าดู นะพระท่านบอกว่าท่านรูปหนึ่งนะ นะ อ่าท่านบอกว่าไม่ไหวกรรมฐานนี้อาตมา ไม่ทำไม่ได้จริงๆอ่ะทำไมมันเมื่อยคอเอ๊ะมันเมื่อยคออะไรก็บอกให้ดูรูปนั่งก็ต้องคอยก้ม <laughs> นะ ตกลงแต่ประสาทตาเสียตาบอดตาพิการก็เลยไม่ต้องรู้กันว่าตัวนั่งเดินหรือยืนหรือเดินหรือนอนนะครับ รู้นะครับ ต่อให้หู ตาบอดแล้วก็หูหนวกนะครับแล้วก็ประสาทจมูกก็เสีย นะสมมติว่าเสียมันทั้งหมดนะนะครับก็จะรู้ทรงกายในท่าไหนก็รู้ เพราะมันเป็นธรรมารมณ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ <coughs> ทีนี้พอเป็นธรรมารมณ์ พอเป็นอารมณ์หกนะครับ เป็นก็เป็นปริตตธรรมบ้างเป็นปมหคตธรรมบ้างเป็นบัญญัติบ้างตามสมควรแก่ภพที่จะเข้าถึงที่ปรากฏในมรณการทางทวารทั้งหกมีจักขุทวารเป็นต้นทวารใดทวารหนึ่งตามสมควร นะต้องใส่ว่าตามสมควรนะครับ <coughs> ถ้าปริตตธรรมก็คือกามาวจรธรรม นะ สำหรับคนที่จะไปเกิด ในภพที่นับว่าเป็นชั้นกามาวจร เป็นมหคตธรรมมหคตธรรมที่นับว่าเป็นกรรมนิมิตคืออะไรทราบไหม มหคตธรรม นะ เป็นมหคตธรรม อ่า มีอย่างเดียวเท่านั้นนะคือว่าผู้นี้เจริญอรูปฌานนะครับ นะคนหนึ่งจะไปเกิดเป็นพรหมชั้นวิญญาณันเฮ้ย ชั้นอะไรเออถูกแล้ววิญญาณัญจายตนะ นะ คนนี้เวลาจะตายจะมีมหคตธรรมปรากฏ นะ มหคตธรรมนั้นก็คือ อากาสานัญจายตนะวิญญาณอันเป็นอารมณ์ของวิญญาณัญจายตนะนั่นเอง อารมณ์นี้จะมาปรากฏตอนใกล้ตาย นะครับเขาจึงมี ปฏิสนธิวิญญาณ นะที่นับว่าเป็นที่ที่เรียกว่าอะไรนะ วิญญาณัญจายตนะวิบากตั้งขึ้นในวิญญาณัญจายตนะภูมิ นะเห็นไหมครับวิญญาณัญจายตนะต้องมีอากาสานัญจายตนะเป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้นอากาสานัญจายตนะจะต้องปรากฏแก่เขาตอนใกล้ตายเขาถึงจะไปเกิดในภพนี้ ที่เรียกวิญญาณัญจายตนะภพ นะอีกคนนั้นก็จะไปเกิดในชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะ นะครับ นะมหคตะจึงจะมีมหคตธรรมปรากฏตอนใกล้ตายเหมือนกันมหคตธรรมนั้นก็คืออากินจัญญายตนะ เพราะอากินจัญญายตนะเท่านั้นเป็นอารมณ์ของเนวสัญญานาสัญญายตนะวิบากปฏิสนธิในภพถัดไป เป็นอย่างนี้นะครับนี่คือมหคตธรรม นะ ส่วนคนที่จะไปเกิดในชั้นอากาสานัญจายตนะก็ดี เกิดในชั้นอากินจัญญายตนะก็ดี นะตอนใกล้จะตาย ไม่ได้มีมหคตธรรมมาปรากฏหรอกนะมีบัญญัติปรากฏ นะถ้าไปเกิดในชั้นอากาสานัญจายตนะบัญญัตินั่นคืออะไรที่ปรากฏตอนใกล้ตาย นะ ก็อากาศเพิกสินนะครับ ถ้าไปเกิดในชั้นอากินจัญญายตนะไอ้ที่ปรากฏตอนใกล้ตายคืออะไร ก็คือบัญญัตินะ ที่ บัญญัตินัตถิภาวะภาวะที่ไม่มีนะครับอะไรอะไรก็ไม่มีตามกำลังของความบริกรรม นะครับ นะเพราะฉะนั้นปริเฉทหลังๆนั้นเป็นอัน ทบทวนปริเฉทต้นๆความมันถึงกันหมดนะครับ โดยเหตุนี้อย่าเรียนด้วยมุ่งจะจำเป็นอันขาด นะครับไม่งั้นมันไม่รู้เรื่องไปเรื่อยแล้วจนจบเก้าปริเฉทก็ยังไม่รู้เรื่อง นะ <coughs> อุตส่าห์เรียนจบอภิธรรมเก้าปริเฉทขึ้นบ้านใหม่ก็ยังจะพึ่งสินแสอะไรต่ออะไร ผ่านเรื่องกรรมมาแล้ว นะอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเราก็รู้หมดแล้ว นะครับยังเที่ยวพึ่งพาอาศัยเจดีย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะไรกันอยู่นะมันไม่เหมือนเจอเจออภิธรรมเอาเลย นะครับ <coughs> ทำอะไรก็ต้องดูฤกษ์ดูยาม <coughs> นะครับบัญญัติก็นี่แหละสำหรับไปเกิดในอรูปก็บัญญัติที่ว่านั่นแหละและบัญญัติอื่นๆนะมีอีกคือคนที่จะไปเกิด นะเป็นรูปประพรหม นะครับ ในรูปประพบ นะพวกนี้ทำรูปาวจรกุศลกรรมไว้รักษาไว้ได้ไม่เสื่อมเมื่อจะไปเกิด นะ กรรมนิมิต จะปรากฏตอนใกล้ตายกรรมนิมิตนั้นล้วนเป็นบัญญัติ นะ อะไรปฐวีกสิณบ้างอาโปกสิณบ้างเตโชวายโยอะไรก็แล้วแต่ นะครับที่นับว่าเป็นปฏิภาคนิมิตของกรรมฐานนั้นๆนะจะปรากฏนะครับ นะใจกำลังจดจ่ออยู่กับนิมิตนั่นเทียวแล้วก็ตาย นะแต่ขอให้ทราบว่าชวนะวิ สุดท้ายที่กำลังจะตายล้วนแต่เป็นกามาวจรชวนะทั้งนั้น นะครับ บางท่านไปเข้าใจว่าถ้าหากว่าคนได้ฌาน จะตายเกิดเป็นพรหมวิถีสุดท้ายนะจะต้องเป็น ชวนะจะต้องเป็นฌานจิตไม่ใช่นะไม่ใช่ เป็นกามชวนะนี่เอง แต่อารมณ์นั่นนะครับ นะเพราะกามชวนะนี่มีอารมณ์ได้ทั้งนั้นนะทุกอย่างเลย ต่อให้พระนิพพานก็ ถือเป็นอารมณ์ได้ นะครับเช่นว่าจะไปเกิดในเป็นพรหมในชั้นปฐมฌานภูมิ นะครับชวนะสี่ห้าขณะเวลาเวลาจะตายนั้นไม่ได้เป็นปฐมฌานกุศลหรอกนะเป็นกามาวจรกุศล แต่อารมณ์เป็นปฏิภาคนิมิต ของกรรมฐานที่ตนได้ นะครับตายไปปั๊บก็จะต้องไปเกิดเป็นพรหม เพราะว่าหัตถยวัตถุกำลังอ่อนเหลือเกินนะก็ใกล้จะจุติไม่เป็นที่รองรับของพวก มหคตจิตทั้งหลายหรอกนะครับ <coughs> ได้แต่กามาวจรนะกุศลอกุศลแล้วแต่นะครับ <coughs> ที่จะเปิดทางให้ไปสู่สุคติทุคตินะ เนี่ยท่านถึงไปบอกว่าจะได้อารมณ์อะไรนะครับก็ตามสมควรแก่ภพที่จะเข้าถึงนะ ที่จะเป็นปริตธรรมหรือมหคตธรรมหรือบัญญัติตามสมควรแก่ภพที่จะเข้าถึง ตกลงว่าถ้าหากว่าใครจะไปเกิด นะเป็นสัตว์ชั้นกาม ปริตธรรม จะปรากฏ นะครับ ถ้าเป็นกรรมนิมิตของปริตธรรมนะ อะไรบ้างนะครับ อ่า อ่า ภาพไตรจีวรที่จะ ถวายพระ นะเสียงสวดมนต์ที่เราเคยได้ยินเป็นประจำครั้งฟังธรรม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะรูปเสียงเป็นต้นพวกนั้นเป็นปริตธรรมคือเป็น ของนับเนื่องในกามาวจร คนนี้ตายไปก็จะเกิดในกามภูมิ ในสุคติ ถ้าทุกขติก็ภาพปืนภาพธนูที่ใช้ฆ่าสัตว์ เสียงร้องของสัตว์ที่เจ็บปวดเพราะถูกเราประหัตประหาร อย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วก็ไปเกิดในสุขทุกขติคราวนี้นะครับ <coughs> นะที่ ถ้าเป็นมหคตธรรมนะก็คับแคบอย่างที่กล่าวไปแล้วคือเฉพาะนะคนที่จะไปเกิดอรูปภพบางภพเท่านั้น นะส่วนถ้าจะเป็นบัญญัติบัญญัติในที่นี้คือบัญญัติกรรมฐานนะ นะครับไม่ใช่บัญญัติชื่ออะไรทั่วไปคือปฏิภาคนิมิตนั่นเอง นะหรือไม่ก็กสิณุคาติมากาศหรือไม่ก็อากิน อะไรนะนัตถิภาวะนะครับ <coughs> พระที่ปรากฏในมรณการทางทวารหกมีจักขุทวารเป็นต้นทวารใดทวารหนึ่งตามสมควร นะ ตามสมควรคืออย่างรูปารมณ์นะครับจะปรากฏทางจักขุทวารก็ได้ นะครับถ้ากรรมนิมิตนั้นเป็นฝ่ายรูปารมณ์ก็ปรากฏทางจักขุทวารก็ได้หรือทางมโนทวารก็ได้ นะ ถ้าเป็นสัทธารมณ์ก็ปรากฏทางโสตทวารก็ได้หรือทางมโนทวารก็ได้อารมณ์ ห้าข้างต้นนะรู้ได้สองทวารนะ รูปารมณ์รู้ได้ทางตาก็รู้ได้ทางใจ สัทธารมณ์รู้ได้ทางหูก็รู้ได้ทางใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เฉพาะธรรมารมณ์รู้ได้เฉพาะทางใจอย่างเดียวนะ คำว่าที่เคยได้นะ กรรมนิมิตที่เคยได้นะเป็นยังไงนะ นะ คืออารมณ์ที่ปรากฏในเวลาใกล้จะตายที่ถึงความนับว่าเป็นกรรมนิมิตนั้นได้แก่สิ่งที่เคยได้ในกาลก่อน นะ มีภาพเจดีย์ที่เคยได้เห็นนี่อย่างนี้เคยได้ไม่ใช่ได้ได้มาครอบครองนะ ได้เห็นนี่เคยเห็นนั่นเองเสียงสวดสาธยายธรรมที่เคยได้ยินเป็นต้นนี่ นะครับชัดเจนดีอยู่แล้ว นะ